ขอให้ขยันภาวนานะ ชีวิตในโลก มีแต่ความทุกข์แหละ ความสุขเป็นภาพลวงตาประเดี๋ยวประดาว ในโลกมีแต่ความทุกข์รอเราอยู่มากมาย ความแก่รอเราอยู่ความเจ็บความตายรอเราอยู่ ความพลัดพรากจากคนที่เรารักจากสิ่งที่เรารักก็รอเราอยู่ นะ บางทีเราก็ต้องเจอสิ่งที่ไม่ชอบอย่างเงี้ยนะ สิ่งเหล่านี้มันวนเวียนอยู่ในชีวิตเรา ในโลกนะมันเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีนินทามีสรรเสริญมีสุขมีทุกข์ ถ้าเราเข้าใจความจริงของโลกมันจะเบื่อ เนี่ยคอยรู้สึกตัวไปนะเราดูกายดูใจ แล้วเราก็จะเข้าใจความจริงของโลกข้างนอกด้วยเพราะมันอันเดียวกัน ร่างกายจิตใจเรามันก็เป็นส่วนหนึ่งของโลกข้างนอกนั่นแหละ เดี๋ยวมันก็สุขเดี๋ยวมันก็ทุกข์ใช่ไหม เดี๋ยวมันก็เจริญแข็งแรงเดี๋ยวมันก็เสื่อมอะไรเงี้ย นะ เพราะฉะนั้นเราพยายามฝึกนะ ดูความจริงซ้ำแล้วซ้ำอีก นะ จนกระทั่งจิตมันยอมรับความจริงได้ ความจริงของขันธ์ห้าก็คือเกิดแล้วดับนะ ความจริงแบบโลกโลกก็คือเจริญแล้วเสื่อม สุข อะไรอ่ะ มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ มีนินทามีสรรเสริญมีสุขมีทุกข์ ชีวิตวนเวียนอยู่แค่นี้ไม่มีมากกว่านี้หรอกนะเวลาอยู่กับโลกอ่ะ พอเห็นตรงนี้แล้วมันจะเบื่อหน่ายนะอยากพ้นจากโลก พออยากพ้นจากโลกนะเริ่มต้นก็มารู้สึกตัวไว้ รู้สึกตัวนะแล้วก็ ศีลสมาธิปัญญาจะพัฒนาขึ้นมานะ แต่อย่ารู้สึกแบบเพ่งเอาไว้นิ่งๆนะอันนั้นไม่ใช่เรียกรู้สึกตัว อันนั้นเรียกว่าเพ่ง นะวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะ